หนุ่มกัมพูชาลั่นไม่กลัวทหารไทย มาพร้อมกับไม้หน้าสามด้วย สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยครับ พี่น้องทางเมืองไทย ตอนนี้กับประมาณเกือบ 10 โมงเช้า ทักทายพี่น้องฝั่งไทย ฝั่งลาว ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง มาดูหนุ่มเขมร ผมขึ้นภาพให้นะครับทุกท่าน มาพร้อมกับไม้หน้าสามที่บ้านหนองจานเมื่อวานนี้ คลิปนี้ดูแล้วก็ฮาดีนะทุกคน เดี๋ยวลองไปฟังคลิปกันนะครับทุกท่าน แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ
នេះបង ហើយបងអ្នកគាស់ហើយ បងសុំមើលមុខទេបង បងគាស់បន្លាលួសហើយបង
បាទ
យ៉ា វីរជនក្លាហាននេះ
ខ្លាចវាទៅអើយ វាចង់បានទឹកដីខ្មែរយើង
ហើយលីទៅមុខគេអាចចេះ
មិនក្រោយ ក្រោយទៅតែមកនោះមិញ ពោះបុកអានោះមកមិញហ៎
<laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ยนะครับ เห็นหน้าละเคยเจอยาสีฟัน เคยเจอแชมพูสบู่อยู่บ่นี่พี่น้องเอ้ยนะครับ ดูหน้าครั้งแรกนี่นะครับ เหมือนต้นฉบับมากเลยนะครับ เหมือนเพิ่งหลุดออกมาจากกำแพงนครวัดเลยนะ เหมือนไม่เคยเจออินเทอร์เน็ต ไม่เคยเจอเฟซบุ๊ก ไม่เคยเจอไฟฟ้าใดๆ เลยนะครับทุกท่าน ก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่า เอาไม้หน้าสามเนี่ยจะมาสู้อะไร จะมาทำอะไรนะครับ ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของเขมรนะครับ เขมรเนี่ยคือไปอยู่ไหนก็คือจะดูง่ายดูชัดนะครับ หรือทุกท่านเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ผมว่าเขมรนี่เขามีความเป็นเอกลักษณ์นะครับ ถ้าต้นฉบับต้องดูหน้าไอ้ฮุนเซน คุณสังเกตหน้าฮุนเซนไหม อันนี้คือต้นฉบับ ไม่มีการศัลยกรรมใดๆ เลย สมัยฮุนเซนวัยรุ่นก็จะประมาณนี้นะครับ คล้ายๆ กัน เพราะฉะนั้นคือเขมรที่พยายามก๊อปไทย พยายามเลียนแบบไทยเนี่ย มันไม่เนียนนะ คือเลียนแบบยังไงมันก็ไม่เหมือนคนไทยครับ ซะส่วนมากนะ เขมรที่บอกว่าหน้าตาดีๆ นะครับ เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับ นั่นแค่ส่วนน้อย แต่ส่วนมากนี่เขมรเป็นแบบเนี้ย เหมือนฮุนเซน สมัยฮุนเซนวัยรุ่น สมัยยุคเขมรแดงนะครับ ฮุนเซนหน้าตาก็จะกันดารประมาณนี้แหละนะครับ พออายุมากขึ้นนะครับ มีอำนาจอยู่ในตำแหน่งนานๆนะครับมันก็ต้องปรับตัว อยู่ในห้องแอร์นะครับ อยู่สุขสบายมีเงินเป็นหมื่นเป็นพันล้าน นะครับฮุนเซน พูดถึงว่าที่บ้านหนองจานนะครับ ไอ้ที่ถือไม้หน้าสามเนี่ยเมื่อวานนี้ตอนที่เขาเอารถดูดซ่วมไปนะ14 คัน ไม่รู้ว่าไปอยู่ไหนมานะครับ เสียดายมากนะครับรถดูดซ่วมคุณกันจอมพลังเอาไป14 คันเนี่ย มันต้องเจอนะครับ รุ่นนี้เจอรถดูดซ่วมเนี่ยไม่รู้จะรู้สึกหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ ไม่รู้ผุดออกมาจากส้วมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ มาพร้อมกับไม้หน้าสาม ที่จะมาสู้ ผมว่านะน่าจะเป็นคนพวกโฮมเลสนะครับหรือว่าพวกคนจรจัดมากกว่า ถูกหลอกเขาจ้างเอาเหล้าขาวให้กินหรือเปล่านะฮะ ก็เลยมานะครับ ส่วนมากคนเขมรก็จะประมาณนี้ คุณเห็นไหมครับที่ ขอทานอยู่ในเมืองไทยเนี่ยเมื่อก่อนนี่เขมรจะเป็นแบบขากุดขาขาดนะ เข้ามาขอทานที่เมืองไทยนะครับนั่งตามสะพานลอยรถไฟฟ้า นะครับทหารขเมรเนี่ย ขากุงขาขาดยังใส่ชุดทหารเขมรอยู่เลยนะ นั่งขอทาน ที่เมืองไทย แล้วก็ในกัมพูชานี่ไม่ต้องพูดถึงครับเป็นเอกลักษณ์ ถ้าใครไปกัมพูชานะครับไม่เจอขอทานแสดงว่าไปไม่ถึง นะครับทุกคนลองไปเลยนครวัดยิ่งเยอะครับผมเคยไปมาแล้วเยอะจริงๆนะครับมีทั้งคนแก่มีทั้งเด็กอายุแค่ 4-5 ขวบนะครับมานั่งขอทานแล้วก็ไม่รู้ว่าผู้ปกครองอยู่ไหนอันนี้ก็ไม่รู้นะ ผมไม่น่าเชื่อว่าคนกัมพูชาเนี่ยรัฐบาลเขานะครับทำไมเขาไม่รักษาภาพลักษณ์ ประเทศตัวเองนะครับเวลาต่างชาติต่างประเทศไปเห็นเนี่ย มันทำให้ภาพลักษณ์ดูแย่ดูกันดารดูไม่พัฒนาใช่ไหม อยู่ในเมืองไทยเนี่ยนะครับอาชีพขอทานถือว่าผิดกฎหมายนะแม้กระทั่งคนไทยเนี่ย ยังไม่อนุญาตอันนี้พูดถึงในกฎหมายไทยนะ แต่ว่าในกัมพูชานี่คือขอไปเกือบทุกจังหวัด เขาไม่มีอายนะครับหรือว่ามันเป็นเรื่องปกติ ผมเห็นอินฟลูเอนเซอร์คนกัมพูชาหลายๆคนเนี่ยออกมาทำคลิปตอบโต้ ที่มีคนไทยบอกว่าคนกัมพูชามาขอทานที่เมืองไทยนั่นนั่นนี่นี่นะครับ ผมเห็นคนกัมพูชาทำคลิปออกมาตอบโต้เขาบอกว่าอาชีพขอทานมันเป็นอาชีพสุจริตไม่ได้ไปโกงใครนะครับแสดงว่าเขาสนับสนุน นะครับแสดงว่าเขายอมรับในอาชีพนี้ นะครับ มันดูไม่น่าอายนะครับมันดูเป็นเรื่องปกติหรือยังไงนะครับ ในเมืองไทยไม่ได้นะครับไม่งั้นก็คือตำรวจเทศกิจหรือเจ้าหน้าที่นี้เขาจับหมดเลยแม้กระทั่งคนไทยเขายังไม่อนุญาตเลยนะครับในสปป.ลาวถามว่ามีคนขอทานไม่มีแต่ไม่ได้เยอะเท่ากับกัมพูชานะกัมพูชานี่เยอะจริงๆนะครับ ดึงกระเป๋านักท่องเที่ยวนะครับ เด็กๆ มอมๆ แมมๆ นะครับ แล้วอยู่ในเมืองหลวงยิ่งเยอะ กรุงพนมเปญน่ะนะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ ผมถึงบอกว่าไอ้หนุ่มเขมรคนนี้ที่บอกว่าโอเค มาพร้อมไม้หน้าสามเนี่ย จะมาตีใครนะ จะมาตีใครอ่ะ ผมว่าต้องจับไปใส่กรงนะครับ เอา เขาเรียกว่าเป็นอะไรนะ เป็นสัตว์สงวนนะครับ ควรอนุรักษ์ไว้ หรือจับใส่กรงแล้วก็เอาไปปล่อยนะครับ คืนสู่ธรรมชาติ ยังไม่พร้อมที่จะเป็นมนุษย์นะครับ ยังไม่กลายพันธุ์วิวัฒนาการ ยังดูไม่น่าจะรู้จักภาษาคนน่ะ เอา ทุกคนสังเกตนะครับ ผมดูแล้วผมรู้สึกว่า เออ ทำไมเขาปล่อยอย่างนี้มานะครับ ไอ้ฮุนเซนนี่สนับสนุนคนแบบนี้เหรอนะครับ ฝากถึงไอ้ฮุนเซนนะ ฮุนเซน ฮุนมาเนตนะครับ ลงพื้นที่บ้านหนองจานหน่อยนะครับ สระแก้วนะครับ มันก็จะมีพี่น้องคนไทยเนี่ย ที่ไปชุมนุมนะครับ เห็นเขาเรียกร้องหา ไอ้ฮุนเซนอยู่ไหน ไอ้ฮุนมาเนตอยู่ไหน ไปหายหัวอยู่ไหน ทำไมเจอแต่พวกอย่างเงี้ยนะครับ ไอ้พวกถือไม้หน้าสามเนี่ย ไม่เห็นมีพวกที่แบบว่า โอ้โห มีระดับหน่อยนะครับ มาคุยมาเจรจากันนะครับ พี่น้องคนไทยที่ไปชุมนุมเขาถามหา ไม่ใช่อะไรหรอก ผมก็อยากจะเป็นกระบอกเสียง ฝากไปถึงไอ้ฮุนเซน ฮุนเซน ผมรู้ว่าฮุนเซนมันดูสื่อไทย ไอ้ฮุนมาเนตก็ดูสื่อไทยนะครับ เวลาไทยนำเสนอปุ๊บ มันก็โพสต์ปั๊บเลย แสดงว่ามันดูสื่อไทยนะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม พี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์ แล้วก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานำเด้อครับพี่น้อง สบายดี สวัสดีครับ